แต่ละร้านบาร์โฮสเขาจะมี character ต่างกันเช่น
character ไม่เหมือนกัน
อะอย่าง
แอสการ์ดเนี่ย
อากาศเนี่ยเป็นไง
พระเอกหล่อหล่อเลยแพงดูดีไม่มีปัญญาจ่าย
รอ หุ่นดี
แต่ร้านที่พี่เฟิร์นไปเนี่ย ทุกคนเล่นซีรีส์วายได้หมดเลย จะเป็นแนวไอ้เต้าเด็ก
ทรงซีรีส์วาย
เฟิร์นกับหอมจะเป็นแม่เล้าไหม
พี่หอมแค่เหมือน แต่เป็นไม่ได้
เพราะว่า
เพราะว่า
ไม่มีเงินด้วยและบารมีละกินเองด้วย
แดก เด็กเอง
มันคืออัดยากินขนมยาดวงด้วย
หมอดูเขาสั่งให้หอมทำคือเขาบอกว่าไม่มีแฟนไม่เป็นไรแต่ชีวิตอย่าห่าง
นี้ไง
อย่าง อันนี้ฝากบอกนักข่าวทุกคนนะคะถ้าอยากรู้ว่าช่วงนั้นเนี่ยพี่หอมคบกับใครดูที่ไลฟ์สไตล์ถ้ามันคบกับแรปเปอร์ช่วงนั้นน่ะมันจะเริ่มใส่แบบ
เช็คยังไง
เสื้อตัวใหญ่
ลองดูช่วงคบเด็กอยู่ๆก็ใส่ระบายระแบ้ คิ้วตุ๊กตาบายเลย
ซึ่งวันแต่งงานเนี่ยสั่งไว้แล้วนะทำยังไงก็ได้ให้ทุกคนรู้หมดยกเว้นเจ้าสาว
งั้นเราก็สบายเลยดิ
มึงอยากถามอะไรจะถามเลย
อยากถามแล้วตัวเองถามเลยหรือคิดว่าใคร
หรือว่าอยากเล่า อะไรเล่าเลย
นี่เราเมาส์ออกรายการอยู่ปะเนี่ยนี่คุณอ่านแล้วเนี่ย
แล้วมึงถ่ายอะไรไม่ได้ป่ะ
กินแก้มเหล้าวันนี้ก็คือรู้อยู่แล้วคือพี่ต้นหอมฟาโร
มา อยากรู้ว่าเขาจะสนิทกันยังไงเดี๋ยวเราค่อยไปดู
คนหลายๆคนเขาบอกว่าเราทำแต่ทอดได้แต่ยำวันนี้เราก็จะฉายแสงเลย
เจอเลย ฉายแสงแน่นอนนั่นก็คือพระกระโดดกำแพง
ไม่ใช่โหยากไปบ้าพี่หอมเนี่ยรู้มาว่าเขาชอบกินแบบพวกไก่ทอดส่วนคุณฟาโรเนี่ยเขาชอบกินพวกอะไรแบบแซ่บๆยำๆต้มๆนึ่งๆเมนูในวันนี้ก็คือปีกไก่นึ่งมะนาววัตถุดิบมีอะไรบ้างคุณฝนแนะนำสิเท้าอยู่ต้นกระเทียมดอง
ใช่ ใช่ใช่ใช่ วัตถุดิบกันนี่อันนี้ก็เทียมดองพริกก็ผงนัวเนาะน้ำตาลอันนี้ก็คือเครื่องยำแล้วก็ใส่ขิงใส่ตะไคร้แล้วก็
ที่ขาดไม่ได้คือ
ปีกไก่
ทิชชู่จ้าไว้เช็ดมือ อ่ะกรรมวิธีการเริ่มทำยังไง
ตั้งเตาให้น้ำเดือด
อ่ะคุณไปสายนั้นบ้าง
กูเปิดไม่เป็น
หมดแล้วงั้นคุณสับงั้นคุณสับไป
กูเปิดไม่เป็น อ่ะอันนี้กูหั่นอันนี้ให้
หั่นอันนี้เป็นแว่น
เวลาใส่ตาหรือกันแดด ตั้งน้ำเดี๋ยวกูเอานี้ไปลองแล้วมึงมาซอย ไก่วางเลยไก่วางเลย มึงรู้ป่ะว่าเยหอมอ่ะเขามีความลับบางอย่างนะคะ
เขาความลับเยอะป่ะ
เขาความลับเยอะมึงเขามีเซนส์นะคะ
หรอ
ทายแม่นด้วย
เขามีของเหรอ
สุดๆอ่ะมึงหั่นมะนาวไปอ่ะหั่นมะนาวหน่อย
ทำนาว
feel น้ำกระเทียมดองหน่อเนาะแป้งนางกาเทียมดอง เป็น feel มึงอย่าไปจริงคนทำกับข้าวอ่ะแม่มึงทำให้มึง10 รอบอ่ะกินเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
เขาก็ทำอย่างนี้ค่ะ
ครับ
เราเป็นครัวชนชั้นต่ำอยู่แล้ว
แตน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 
รออู
แมปเขาให้
อันนี้เรียงสวยๆเลยนะ
4 3ไป
เลิศ กูพูดเลยอยู่ไม่ได้อันเนี้ย
30 วิครับแล้วเดี๋ยวไปเจอแขกรับเชิญครับกับเมนูนี้ครับปีกไก่นึ่งมะนาว
บายเจอ เลิศ
หนาวเหรอ
แล้วผมเสียทรง
โต๊ะนี้ไม่เลิศหรอตรงนี้
คือวันนี้ก็คือแขกรับ
อ่ะ
โต๊ะนี้ไม่เลิศหรอ
เชิญมาแล้วก็คือคุยกันไม่หยุดนะคะอย่างที่ผมบอกไป
ไม่รู้อ่ะ
จริงๆจะ
แต่วันนี้
โต๊ะ
ไปตรง
เราก็
นี้หรอ
นั่งชอบนั่งใต้หนุนกัน
จะไม่เอามาเสิร์ฟเองเพราะว่ารู้ว่าสองคน
อ๋อแล้วโต๊ะประจำ
มึงอ่ะเอา
นี้เนี่ย
หรอ
แอสการ์ดมาน้อยมากนะเพราะมันไฮโซ
เขาชื่นชอบผู้ชายนะครับเพราะว่ามันอยู่ในสถานที่ของเขาแล้วเพราะฉะนั้นเปิดตัวอาหารปีก
แล้วไฮโซมาก
เออใช่
ไก่นึ่งมะนา
คือมันแพง
นี่คือไฮโซ
วมา
ไม่แต่ผู้ชาย
ว้าย
ข้างหลังจ้าข้างหลังด้วยจ้า
แม่ทักทายหน่อยเวลาเขามาเรียกยังไง
ค่ะ หนู
คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ
จะถามว่าชื่ออะไร
ใช่
เดี๋ยวเราจะมาดูครับว่าเราจะถามอะไรแขกรับเชิญของ
ชื่ออะไร
และนี่คือรายการตายเพราะค่ะ
เราในวันนี้กัน โอ้ย
อ่ะน้องอะไร
แนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อนชื่ออะไร
แนะนำตัวหน่อย
อันนี้น้องนัทอันนี้น้องเบบี้
ทำไมเรารู้อ่ะ
น้องนัทแต่เด็กแล้วอันนี้ของรัศมีแขอันนี้ของหอมกับเอกกี้
ใช่
อุ้ย อุ้ยหลุดชื่อมาแล้ว
เลยเหรอ
เลยเหรอ
พี่หอมคือถ้าเกิดว่าผิวดีดูอาบน้ำมาคือพี่หอมของฟ้าคือต้องเป็น
งานละเอียด
feel แบบว่า I love กัมมากี้ผิวไทยบ้านกร้านแดดหน่อยๆสเปคฟ้ามีแค่2อย่างเลย1ใส่ลอตโซ่สีแดงเลือดหมูหรือเขียวขี้ม้า
รู้เลย
2 ใช้สบู่นกแก้วขอแค่นี้
อ๋อ
ฟิล
ของหอมก็คือ
ขอแค่นี้
คาวินคายหรืออาร์มานี่
นี่
อะไรอย่างนั้น
อย่างนี้ถ้าพี่หอมมาอย่างเงี้ยให้กี่ดื่ม
ส่วนใหญ่หอมไม่ต่ำกว่า10 ดื่ม
โอ้ my god 10 ดื่มมันเท่าไหร่
10 ดื่มนี่
10 ดื่ม 3,700
มันราคามา
10 ดื่มที่นี่ 3,700
รู้ดีอยู่แล้ว
รู้ดีด้วยใช่ไหมอ่ะ
ให้หอมแก้มเราได้ปะ
ถ้ามานั่งอย่างเงี้ยไม่มีนั่งอยู่เฉยอยู่แล้วเพราะเราเสียตังค์แล้ว
ใช่
หรอ
ในความรู้สึก
ต้องเข้าใจก่อนว่าคนทำงาน host อะค่ะก็คือเป็น feel แฟนไม่ใช่ว่าขายบริการทางเพศเพราะงั้นแล้วการที่เราจะล้วงจะควักไม่ได้
จะไปเอาเขาไม่ได้นะไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ยกเว้นว่าเขาพอใจจะเอากับเรา
ซึ่งส่วนใหญ่เขาไม่พอใจ
ซึ่งการที่เขาจะเอากับพี่หอมเนี่ยมันจะเป็นคำหยาบคายมาก
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า
แม่ มันคือคำหยาบคายเลยล่ะแต่บางทีก็โดนอะไรแม่
แบบ
ไอ้เหี้ยไม่ได้ว่ะ
ส่วนใหญ่เขาจะเกรงใจหอมแต่หอมรู้สึกว่าเขาว่าทำงานก็แบบเอ้ยเต็มที่ไปเลยไม่ต้อง
ใช่
เดี๋ยวนะกูนั่งได้หรือยัง
เกรงใจ
ขอบคุณสองคนค่
ได้ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับไม่แต่เขาอยู่
ะ
ค่ะ
entertain
เดี๋ยว
เดี๋ยวมาเรื่อยๆเดี๋ยว
คุณตลอดรายการเลย
entertain อยู่ entertain
มาเรื่อยๆเดี๋ยวมา
อยู่คอย
มาเรื่อยๆ
เรื่อยๆ
เสิร์ฟเครื่องดื่ม
มาเรื่อยๆอย่างนี้อร่อยมากแม่ร้อนๆแม่ลองชิมดูก่อน
ไม่กินได้ไหมมันดูไม่น่าแดก
ลองแม่
ไม่พี่ต้องกินนี่เป็นกฎ
ลอง
ลอง
ปีกไก่นี่คือผมนึ่งเองเลยนะแล้วก็ส่วนน้ำนึ่งมะนาวเนี่ยคุณฝน
หนึ่ง
รอดแม่ลองดู
ทำ
ขอด้วย
พี่กินเร็ว
แม่ลองกิน
ไม่แล้วเราแดกของดีๆมาเยอะ
ๆคือแล้ว
ดีไม่แย่ เห็นไหม จานเนี้ยก็เหมือนเราแหละดูข้างนอกไม่น่ากิน
แต่
พอกินปุ๊บก็เหมือนเดิมอีดอกไม่น่าแดก
แซ่บโย
เต็ม10เท่าไหร่
หนูให้
ให้8
ให้8
เฮ้ยโอเค
ให้
ก็โอเค
นะไม่แบะไม่
8
ก็โอเค
แย่นะ
ก็ไม่แย่
หนูให้ 8
อ่ะค้างอยู่ตรงเมื่อกี้นี้ว่าอยู่ๆมาเที่ยวบาร์โฮสกันได้ไงอ่ะ
ใครต้องเมื่อกี้
ไปถ่ายรายการถ่ายเสร็จแล้วเริ่มไม่ยอมกลับบ้าน
เริ่มจาก ฟ้าไม่เคยรู้มาก่อนพี่หอมติดจนวันหนึ่งที่ไปงานวันเกิดเพื่อนพี่หอมแล้วอยู่ๆมีเด็กคนหนึ่งมานั่งด้วยฟ้าก็คนนี้มาจากไหนอะกูซื้อเขามา10ดื่มให้เขาออกมาเที่ยวเป็นเพื่อนในงานวันเกิดเพื่อนกี่ดื่ม
30 ดื่ม
30 ดื่ม 8,000 กว่าบาทอะหนูมีคลิปนะคะจะดูไหมคะอ๋อ
อ่ะใครเข้าวงการอีบาร์โฮส
อะไรอย่างเงี้ย
ฟ้าก่อนแล้วก็พี่หอมค่อยมาใจแตกตอนหลัง
ก่อน พอมาใจแตกกี่เดือนที่หมดเงินหมดทองกันไปที่แบบที่กูติด
2ป่ะ
บ้าเดือนหนึ่งก็เรียบร้อยแล้ว
เดือนนึงก็เต็มแล้ว
ไม่ถ่ายกูถ่ายรายการเนี้ยแบบเหมือน2 เทปติดครั้งแรกก็มาถ่ายที่นี่เลยแล้วก็ถ่ายเสร็จก็ไม่ยอมกลับบ้านแต่ตอน
เออ อืม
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 นั้นก็ยังไม่ได้อินอะไรมากแล้วด้วยความที่เวลาเรามาถ่ายอ่ะเราเอาอีเฟิร์นมาด้วยตลอดแต่อีเฟิร์นเขาติดมาก่อนแล้วนะ
อืม
เออ
แต่เขา
ใช่ใช่
เงียบหรอ
ไม่ได้แสดง เงียบคือเขาก็ไม่ได้ชวนเราเพราะเขาไม่รู้ว่าเราเป็น
เงียบเงียบ
feel ไหนอะไรไงเรา
เออ
แป๊บนึงนะอีเฟิร์นเนี่ยนะ
ก็ไม่สนใจ ไม่รู้เหมือนกันแต่รู้ว่าตอนที่คุยกับอีเฟิร์นเหมือนอีเฟิร์นมันแอบติดแล้วนะวันที่ไปถ่ายบาร์โฮสทำไมอีเฟิร์นรู้จักเด็กบาร์โฮสเยอะจังรู้จักทั้งร้าน
แล้วเด็กทุกคนน่ะเดินเข้ามาแบบอ้าวพี่เฟิร์นสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอย่างเงี้ย
มันก็บอกเดี๋ยวพาไปร้านนี้
อืม
พาไปอีกร้านหนึ่งเล็กหน่อยแต่แบบโอ้บรรยากาศคือเล็กหน่อยเนี่ยมัน joy ถึง
เล็กหน่อยจอยถึงดี
คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนพี่ฟอยพี่ฝนว่าแต่ละร้านบาร์โฮสเขาจะมี character ต่างกันเช่น
character ไม่เหมือนกัน
อะอย่าง
แอสการ์ดเนี่ย
อากาศเนี่ยเป็นไง
พระเอกหล่อหล่อเลยแพงดูดีไม่มีปัญญาจ่าย
รอ หุ่นดี
ออมเข้าใจ
แต่ถ้าร้านที่หนูชอบ
มีความ
feel แบบว่าก็เหมือนกับว่าเวลากระเทยพูดว่าหมาไม่ใช่คำด่าหรือบูลลี่นะฮะเขาเป็นการเรียกผู้ชายแนวไทยบ้าน
อ๋อ เออ
บุคลิก
เออ
ถ้าเป็นร้านที่ฟาไปนี่คือแบบพี่เมื่อไหร่พี่จะกินเหล้ากับผมมากินเหล้ากันมา
มันส่งไทยบ้าน
แต่ร้านที่พี่เฟิร์นไปเนี่ยทุกคนเล่นซีรีส์วายได้หมดเลยจะเป็นแนวไอ้เต้าเด็กเป็น
ส่งซีรีส์วาย
feel แบบรีซอร์ตลอดชิบหาย
เลยเหรอ
เป็นไทยใหญ่ไม่รู้ว่าใหญ่จริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เลย
ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กทางเหนือเด็กเขาหรืออะไรงี้มันก็จะมีความซีรีส์วาย
แล้ว น่ารักน่ารัก
เอาแล้ว
หอมจะไม่บอกชื่อเดี๋ยวแขกมาแย่ง
ไว้หาเอาเองที่นี่นะ
ใช่
เลยเหรอ
เลย
ถ้าคนหล่อแบบนั้นอะต้องจ่ายตังค์เท่าไหร่
จริงๆเขา rate อะพอมันรวมๆกันอะมันใกล้กันเพราะอย่างแอสการ์ดเขาไม่มีประมูลเด็กก็จริง
ผมมีประมูลด้วยมันยังไงพี่โทษนะผมไม่รู้เรื่องประมูลเด็ก
เชี่ยทำไมพี่แม่งเชี่ย เออมันคืออะไร
พี่ฟอย
คือยังไง
อะ
บาร์โฮสมันจะมีหลายรูปแบบแต่แยกเป็น2แบบหลักๆคือ1เรียกมาเสร็จปุ๊บอยู่กับเราจนร้านปิดกับ2คือทุก1ชั่วโมง reset ใหม่สมมติว่าพี่ฟอยประมูลน้องต้นหอมไป5ดื่มอ่ะนั่งโต๊ะพี่ฟอยพอครบชั่วโมงปุ๊บสั่นระฆังแก้งทุกคนขึ้นเวทีประมูลใหม่
ประมูลใหม่
อ๋อเริ่มใหม่
ทั้งหมดไป
ไอ้ประมูลใหม่เนี่ยมันก็หมดเยอะเหมือนกัน
ซึ่งพี่หอมอะเขาเป็นคนไม่
ประมูล
สู้
ยอมคน
ป่ะ
เอ้ยกูเป็น
เนี่ยทำไมเป็น
ใช
สายเดิมพัน
่
พัน
น่ะจริงๆกูเป็นคนกลัวการประมูลมากเข้าใจ
เออเออ
เออ
แบบกูกลัวการแพ้กูเป็นคนบ้า
เออ
ไม่ยอม
ความสำเร็จอะเวลาลงที่อะไรกูต้องชนะพอน้องขึ้นอ่ะกูก็จะบอกมาม่าว่า20
เออ
ดื่มเหมาได้ไหมคือตัดจบไปเลยไม่ต้องแข่งกับใครเด็กกากบาทบนเวทีเลยว่า
เออ ไปเลยเออ ไม่ได
ไม่เอา
ไม่
้
ไม่เอากูเสียความรู้สึก
เอา
เออ
อีโตหน้าพูดเลย30
แล้ว
ดื่มกูปากไวมาก35อีนั่นมา40กู
10
45อีนั่นบอก50กูบอกเอาไปเลย
50
อ้าวไม่สู้
เอ้ย
อ้าวทำไมไม่สู้
แล้ว
มึงมันจะไปแตะ100ได้นะบางทีเราได้ถูกไม่มีใครสู้เราก็ได้ถูก
อ่ะ
อืม
ถูกไหมแต่ถ้ามีคนสู้มันก็แพง
แต่ถึงขนาดว่าเธอก็เคยไปเที่ยวคนเดียวบาร์โฮส
ไม่มี
ไม่เคยเที่ยวคนเดียว
แต่อีเฟิร์นมีเที่ยวคนเดียวไหม
ก็มีแหละ
ไอ้เฟิร์นผมบอกเลยเฟิร์นภาคกรเคยเที่ยวคนเดียวผมเคยเจอเขาที่เชียงใหม่ครับผม
ก็มีบ้างแหละ
บาร์โฮสคนเดียวแป๊บนึงนะ
บอกเฮ้ยมาทำอะไรเชียงใหม่วะอ้าวพี่เที่ยวบาร์โฮสดิ
เที่ยวบาร์โฮสคนเดียวแม่งต้องเป็นใจแบบไหนวะ
ใช่ก็ใจเหงา
กูก็
ใจเหงา
ใจไง
ถึงบอกว่าอีเนี่ยมันดูเงียบๆแต่มันมึง
เป็นใจเหงาเหงา มันงงไว้มันตกใจอยู่
ชวนได้
แพงสุดสูงสุดที่เราเคยทำมาแล้วต่อหนึ่งคืน
หมายถึงอะไรดื่มเด็กเหรอ
เออ
บ้าไม่เท่าไหร่มัน
50 ป่ะ
เท่าไหร่
50 ดื่ม
50ตีเป็นเงินกลมๆประมาณ
ก็ 13,000
ตีเป็นประมาณ feel หลักหมื่นเนี้ยค่ะใช่
13,000ก็คือแค่นั่งกินกับเรา
แค่นั่ง
นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆ
13,000นั่ง entertain เรา
นั่นแหละแล้วกูก็หายไปหลายเดือนเลยไปทำงานก่อน
โอ้มันต้องมีสติเหมือนกันนะ
มันถึงนี่ไง
มันต้องมีสติมันจะมีเกมหนึ่งในโฮสเป็นเกมที่เอาทิชชู่มา1แผ่นแล้วใส่ไว้ในปากจากนั้นก็ผัดกันคาบไปเรื่อย
แม่ เราไม่เล่นได้ป่ะ
ดึงทิชชู่ ไม่สิเราต้องเล่นสิลงน่ะลงน่ะ
เอาอย่างนี้ว่าไม่เห็นภาพเราให้น้องมาเล่นได้ไหม
ให้ได
เดี๋ยวลองนู้น้ลองดิเอาลองมาดิ
เดมี่
ไม่ชอบทำงาน
ของฝากฟอเรเวอร์
นัดมาดินัดมาดิ
คาบทิชชู่ไว้อะครับผม
คาทิชชู่ไว้
โอเค
มันก็จะดึงต่อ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 
กัดดึงทิชชู่
ต่อไปเรื่อยๆ
ต่อกันไป
แต่ต้องให้ทิชชู่ยังอยู่ในปาก
ใช่แต่ต้องทิชชู่อยู่ในปาก
ทิชชู่อะมันจะเหลือน้อยลงเรื่อยๆ
ใช่
หมดที่ใครจนไม่มีทิชชู่ในปากคนนั้นกินเหล้า
รู้ไหมว่าตอนเนี้ย
ไอ้เชี่ยมึงคิดเก่งดีว่ะ
เนี่ยเห็นไหม
เนี่ย
แล้วก็แล้วต้องอยู่ในปากต้องเหลือในปากน้องเห็นไหมนี่ยากแล้ว
อ๋อ
มันก็จะเหลือน้อยลง
อ๋ออี
ใช่
เรื่อยๆ
นี่เขาวางแผนค่ะ
ใช
อีนี่เขารู้ค่ะ
่ อะ อย่างหูพี่หอมปากหวานมากแดงเป็นเลือดเมนหมาเลยพี่หอม ไอ้หนูไม่อยากทำหนูพูดตรงหนูไม่อยากทำ
อ๋องั้นข้ามไปเลยงั้นจบเกมไปเลย
มันเป็นการแสดง
หนูอยากทำ
โอเค
ได้
ตกลงอยากหรือไม่อยาก
อีดอกทิชชูร้านนี้ก็เหนียวเหลือเกิน
อะไร
อะไรก็คือคุณก็
อะไรอย่าง
อะไรอย่าง
อะไร feel
กิน
นี้
นี้
อันนี้เป็นหนึ่งเกม
ขาย ออกคลิปนี่คือก็คือสองคนประจำหรือมีแก๊งอื่นไหมมีมาตูมไหมมีอย่างอื่นไหมเฟิร์น
ส่วนใหญ่
มาตูมเขาล้างมือในอ่างทองคำแล้วเขาก็พูดตลอ่ดว่าเสียดายจังเลยว่าทำไมอีหอมเนี่ยมันเพิ่งมาติดเที่ยวตอนที่แบบ
ใช เขาละไปแล้ว
เขาไม่โสดแล้ว
ใช
อ๋อเออ่ว่ะเพราะว่าแก๊งนี้มันโสดหมดเลยนี่
ใช่
ใช
หว่า
ช่วงนั้น
่แล้วคือเวลาที่เรามาเล่าให้เขาฟังเขาแบบเขาก็อยากจะเล่าประสบการณ์ของ
ใช่
แกของ
เขาพังพลูเห่มือนใจจิตใจเขาอยากจะนั่งตรงนี้อยากถอดจิตออกมา
ใช ใช่
อ๋อแล้วมันไม่มาเลยเหรอ
มาไม่ได้ผัวเขาดี
คือถ้าหลุดคนนี้ไปอ่ะไม่มีทางได้ดีๆอีกแล้วคนนี้ดีมากผู้ใหญ่กว่าแล้วก็หน้านมผมผิวนิสัยคือ
ใช่คนนี้ดีผู้ใหญ่กว่า อบอุ่น
ดี
ดี
เฟิร์นกับหอมจะเป็นแม่เล้าไหม
พี่หอมแค่เหมือนแต่เป็นไม่ได้
เพราะว่า
เพราะว่า
ไม่มีเงินด้วยและบารมีละกินเองด้วยมันคืออัดยากินขนมยาอะไร
แดก เด็กเอง
เดี๋ยวมันจะหมุนกันอยู่แค่นี้
ว่าไป
อ๋อเหรอ
ไม่ได้กำไร
ใช่
แต่ก็เห็นว่าเอาไปตังไปลงทุนไม่ใช่หรอ
อ่ะก็เดี๋ยวรอที่เชียงใหม่เสร็จก็
จริง
จะเปิด
จะเชียร์
ปะเนี่ยไอเชี่ยมึงเที่ยวจนมึงอยากเป็นเจ้าของบาร์โฮสมันต้องเป็นคน
นี่ไง เห็นไหม กูก็ว่าไอ้เฟิร์นมันไป survey ที่เชียง
ใช
แล้ว
ยังไง่วะ
ที่หอมมาไปลงแบบนิดหน่อยไปช่วยงานอะไรแบบนี้เพราะว่าหมอดูเขาสั่งให้หอมทำต้องให้ทำเกี่ยวกับผู้ชายเปิดบาร์โฮสประจัดประกวดผู้ชายอะไรก็ตาม
ดวงด้วย ไม่ เอางี้ดีกว่าเนี่ย
เฮ้ยเป็นรูปใคร
แล้วเป็นเพชรแท้
เชี่ยจริงว่ะ
ฝั่งเพชร
ใช
ฝั่งเพ่ชร
กูอะจำได้ว่าเขาพูดว่าเขาไม่เชื่อเรื่องดวง
คิกอะ
ใช
แล้วกูอยู่ๆมึงก็มาดวงค่ะ
่ อ่ะมึงก็บอกดูพอมาทักอะไรแม่นก็ต้องฟังนิดนึงแบบ
จริง
อะไรแม่นขนาดนี้คือเขาบอกว่าไม่มีแฟนไม่เป็นไรแต่ชีวิตอย่าห่าง
จริงนี้ไง
อย่าห่าง
ก็ไปทำฝั่งเพชร
เป็นแบบนี้
แฟชั่นหน่อย
ออกแบบเองคาเทียเห็นร้องไห้เพราะคาเทียเป็นตะปู
ใช่
อันนี้เป็นตะโปด
เป็นตะโปด
ใช่
อีกอย่างหนึ่งของพี่หอมคือเรื่องพี่หอมมีเซนส์มีคนบอกว่าแม่ถ้าทักใครจะแม่น
ตอนเด็กๆอ่ะจะมีเซนส์เรื่องฝันแต่ว่าโตมามันหายไปแล้วเพราะเราเหมือนเราหลับไม่สนิทเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เติมวิตามินเพื่อให้นอน
ไป
เออ
หลับเพราะนอนไม่หลับก็พิมพ์ใน IG เลยว่าเนี่ยวันนี้กูหลับสนิทเชื่อไหมเดี๋ยวกูเห็นเลขแล้ววันนั้นกูหลับสนิทจริงแล้วมันก็ขึ้นเลขเนาะกูก็ไปซื้อสรุปกูถูกหวยมันก็เลย
เนี่ย
เป็นเรื่องตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยแหละ
แต่จริงๆแล้วพี่ดูดวงได้ปะ
ชอบแกล้งเพื่อนว่าเป็นหมอดูแต่จริงๆรู้ข้อมูลจากเพื่อนอีกคนนึงมาแล้ว
ใช
อ๋อเขาก็เลยเมาส์กันต่อมาไงว่าพี่มีเซนส์มันก็มาบอกกูว่าพี่
่ ใช่
ไปตอนแหละ
หอมมีเซนส์นะมึงตั้งแต่ต้นเทป
กูตอแหลกูชอบเล่นมุกตอแหลอีเพื่อนคนนี้บอกข้อมูลของอีนี่กูฟังแล้วมึงอ่ะ
โธ่
ไม่เกิน2 เดือนนะที่คุยกับผู้ชายคนนี้กูให้ไม่เกิน2 เดือนพอ2 เดือนอะเลิกกันแม่แม่นจังเลยแม่จังเลยอีนี่มาเล่าเลยว่าระหองระแหง
จริง
เราห่างกันอยู่
กัน
มาสนิทกันยังไงอะ
เพราะนะผมมาตอนแรกผมก็งงว่าคุณ
อ๋อ
เออ
สองคนมาสนิทกันตอนไหนเพราะในใจผมก็เอ้ยพี่หอมไม่ก็ไอ้ตูมไอ้
อาจจะเอาพี่ตูม
ตูมเออ
แขสองคนเนี้ย
ฟ้ารู้จักกับพี่มาตูมมาตั้งแต่สมัยยังเป็นแบบดีเจแคมฟ็อกเลยค่ะตั้งแต่ยังไม่เข้า
เออ เออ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 
EFM ยังไม่เป็นใครเลย
สมัยนั้น
เออ
แล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาก็พามารู้จักกับพี่หอมก็เหมือน feel รู้จักแต่ฟ้ามีความรู้สึกว่าฟ้าวางพี่หอมเอาไว้แบบสูงมากอ่ะ
เออเออเออ
เขาคือผู้หลักผู้ใหญ่เขาเป็นอย่างนี้แต่พอรู้จักแล้วปุ๊บอะเขาแค่เกิดก่อนจริงๆค่ะเขาไม่มีความเป็นผู้ใหญ่หรือน่าเคารพนับถืออะไรเลย
เออเออเออ ใช่ เออ
เวลามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นอ่ะมันชอบบอกว่าพี่หอมไปเคลียร์สิ
มึงเนี่ย พี่หอมเป็นผู้ใหญ่
กูบอกว่าในนี้ไม่มีผู้ใหญ่
ใช่
กูเคลียร์ไม่ได้
หรอ
กูทำไม่ได้ไม่ได้กูไม่มีความผู้ใหญ่ขนาดนั้น
ใช่ แล้วเมื่อประมาณสัก3-4
เออ
ปีที่แล้วว่าฟ้าป่วยซึมเศร้าแล้วแบบหนักมากค่ะหนักแบบหนักมากๆพี่หอมเขาเป็นคนที่เวลาเขาปลอบใครอ่ะเขาจะใช้โลกความเป็นจริงพี่ฟอยเขาจะไม่บอกว่ามึงเดี๋ยวก็ดีขึ้นมึงสู้ๆนะ
เออ เออ เออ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 
ไอ้คำพวกนี้มันไม่
ไม่เขาจะบอกว่าตอนนี้เรื่องมันเกิดแล้ว
เออ
มึงมาคิดเลยว่าแล้วจะเอายังไงต่อเดี๋ยวกู plan ให้1
เออ
2 3 4โลกเนี้ยทุกอย่างมันจะเบาถ้ามึงมีเงิน มึงทำงานฟ้าเขาจะ
เชี่ย
เชียก็จริง
อะไรแบบเนี้ย
เฮ้ยพี่อันนี้เรื่อง
ก็
ใช่
จริงนะ
ก็
จริง
ใช่
มีเงินมันช่วยเราได้
ก็จะมีเงิน
ใช่
อ่ะ
มันช่วยเราได้
ใช่ต่อให้เราอกหักถ้ามีเงินก็ดีขึ้นถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเราแบบโอ้โหโดนพ่อแม่ทำร่างกายแต่เรามีเงินแล้วไงอ่ะพอมาสนิทกันพี่หอมเขาพยายามกระเตงเราไปทุกที่ไม่อยากให้แบบเราอย่างเงี้ยจนพออยู่ไป
ใช่ อ๋อฟุ้งซ่าน
ใช่พออยู่ไปอยู่มาปุ๊บเรารู้สึกว่าพี่หอมเขาป่วยกว่าเรานะ
ดี
จริงๆแล้วเขาป่วยกว่าเรา
ไปมามองอ้าวป่วยกับกูอีก
จริง
แต่รู้ตัว
แต่
แค่
พี่หอม
ไม่ไปหา
ไม่ไปหา
ก็เป็นซึมเศร้า
หมอ
หมอ
เออแล้วทำไมแม่ไม่ไปอ่ะ
เหมือนกัน เป็นขนาดไหน
คือเป็นคนที่วิเคราะห์ตัวเองได้ว่านี่ภาวะดิ่งแล้วนะ
หรือว่า มันเป็นยังไงวะที่แม่บอกว่ามันดิ่ง
มันเริ่มโทษตัวเองการเสพข่าวที่ลบก็มีผลทั้งนั้นที่ไม่ข่าวไม่เรื่องอะไรเลยไม่เกี่ยวกับเราเลยโมโหแทนเขา
ไม่เกี่ยวกับเรา
นี่อะยังไงอะทำไมอย่างนี้แล้วไหนจะทำพุททอกอีกใช่ไหมบางทีเจอคนที่ภาวะ
เออ เจอคน toxic เออ
เจอเรื่องราวหนักๆ
แล้วก็เก็บออกมามันเริ่มโทษตัวเองเห็นพัฒนาการลูกช้านี่เป็นความผิดกูแล้วรู้เลยว่าปล่อยไว้แบบนี้ไม่ใช่เรื่องดีแล้ว
คือเหมือนพี่หอมเขาโชคดีตรงที่ว่าเขารู้ตัวว่าเขาไปในขั้นไหนอะค่ะพอเขาจะไปแบบดำดิ่งลงไปปุ๊บเขาจะแบบอ่ะรีบหาแล้ว
อ๋อ ขึ้นมา
มันรักษาตัวเองได้
ดึงออกมาใช่ใช่
ทำไมไม่ไปเลือกไปจิตแพทย์อะไรเงี้ยแม่
หอมคิดว่ายังไม่ถึงกับเคมีในสมองหลั่งผิดปกติมันสามารถวกกลับมาได้แล้วคนรอบข้างหอมอ่ะหอมโชคดีที่กัลยาณมิตรของหอมเป็นคนดี
อืม
บางทีอ่ะกูเคยชวนพี่วูดดี้มากินข้าวที่บ้านเพราะกูต้องรับกับพลังบวก
อ๋อเหรอ
กูไปเอายาตรงนั้นกินข้าว
เหมือนพี่หอมเขารู้ตัวว่าพอถึงในจุดหนึ่งที่เขาแบบจะไม่โอเคเขาจะต้องทำอะไรที่มันทำให้ตัวเอง productive ขึ้นมา
ไปเจอ
uplift ขึ้นมา
คนพลังบวกบ้าง
แต่ตอนนี้คือพี่หอมอ่ะไม่แทบไม่สนิทกับใครเลยป้าน้อยมากเลยป้าถ้าเป็นชะนี
แก๊งไหน
ทำงานช่วงนี้ทำงาน
อ่ะ
แอร์เอาแอร์ยายแอร์ที่
อุ้ยพี่แอร์เขาหนีไปมีลูกไงเขาก็เลยหายไป
แอร์ก็ไปรู้ เขาก็ไม่ได้
คุณหนู
แอร์กว่าจะสนิทก็คือนานมากแอร์เป็นคนที่เข้าใจว่าเต็นสนิทกับทุกคนฉันต้องบอกแอร์เราไม่ได้สนิทกันมันน่ารักมันนิสัยน่ารัก
ไม่ใช่นะ
แต่เขา nice นะแอร์
แต่ว่าอีเนี่ยไม่ใช่สนิทกับผู้หญิงทุกคนมันคือคนละสไตล์มันคือคนหนูมันผู้
พี่หอมเขารวย
ผู้หญิงอะ
หญิงคือแอร์มันมีสังคมไฮโซเอาง่าย
กลุ่มเขากลุ่มเขา
คนรวย
ๆแล้วคือพวกเราอะ
มันชั้นต่ำ
ชั้นต่ำอะพูดมันชั้นต่ำแล้วมันเข้าสังคมไม่เป็นอีเนี่ยก็คือแม่พี่แอร์ชวนไปเที่ยวทริปเนี้ยไปกับคนแบบไฮโซไฮโซอะ
เฮ้ยเรา
เออ
วางตัวไม่ถูกไปเป็นเพื่อนหน่อยแต่เขาอะให้ที่พักเราฟรีกินฟรีอยู่ฟรีกินฟรีอะไรก็อ่ะโอเคเพราะให้กูเสียตังค์นะกูไม่มีตังค์
ใช่
เออจริงจริง
นะมันเยอะ
จริง
แล้วไปถึงปุ๊บอีแอร์พาไปร้านเทปังยากิฝั่งเนี้ยเป็นฝั่งอีแอร์กับเพื่อนไฮโซฝั่งกูก็มีอีแมตูมแล้วก็อีฟาโลเราก็หยิบเมนูมา
เทปัญญากิ
แพงกันเนาะแต่ดีนะว่ากูไม่ได้จ่ายกูไม่ได้จ่ายใช่ไหมกูถามอีฟาคือกูสั่งเต็มโต๊ะเลยนะแล้วอีแอร์เดินมาทุกคน
ใช่ เออ เออ
enjoy มาอีตูมบอกว่าแอร์ enjoy มากแต่มึงไม่ต้องจ่ายนะเพราะว่าพี่หอมเขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว
เขาเป็นผู้ใหญ่ อยากให้
เยมาโตมา
มันน่าเกลียด
<laughs> พี่หอมทำอย่างเงี้ยจับแขนฟานแล้วกูยังไม่ใช่ผู้ใหญ่อย่างเงี้ย
กูไม่พูดได้อีแอร์พูดว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฝั่งพี่เขาออกให้กูบอกขอบใจจ้า
รีบสวนเลย
กูรีบสวนเลยขอบใจตรงนั้นเป็นหมื่น
ตัดเลย
ปลาทะเลอะไรก็ไม่ว่ามาจากไหนไม่รู้10,000เป็นตรงนั้นอ่ะ
อีตูมอ่ะเขาคิดว่ากูจะเสียหน้าว่าแบบมันมีผู้ใหญ่อยู่นะซึ่งกูบอกแล้วว่าไม่มีผู้ใหญ่
เออ
เออ
อย่ามานับผู้ใหญ่กับกู
ทุกคน ไม่อยากนะผู้ใหญ่กับกู
เพิ่งรู้ว่าแบบว่าพี่หอมโสดมาตอนนี้กี่ปีแล้วนะ5ป่ะ
4 ปี 4 ปี
4 ปี 4
4 ปี
เกือบจะ 4-5 ปีคนนั้นลืมไปยัง
ใช่ ลืมยังไงอ่ะกูไม่ได้อัลไซเมอร์อ่ะ
โอ้
ไม่ใช่หมายความว่า เราก็รู้เราก็จำแฟนเก่าได้ทุกคนลืมคือหมายความว่ายังไงลืม
ไม่คนสุดท้ายคือที่เป็นแฟนจริงๆคือคนนั้นเหรอ
ใช่
คนนี้พิเศษกว่าคน
ก็นานแล้วนะ
เฮ้ยแป๊บนึงนะพี่ยังไม่ลืมอีกเห
อื่น
เดี๋ยวก่อนกูก็ไม่ลืมเขา
รอ
นี่
ชื่อนี้อย่างนี้อย่างนี้
สังเกตนะไม่กระพริบตาสังเกตปะคนเราคิดมันจะไม่กระพริบตาคุยแต่คนเนี้ยพี่ฝนเชื่อไหมว่า
เป็นไง
มันมาจากกระเทยทุกคนอยากกินเองก่อนหน้าดีหุ่นดีโปรไฟล์ดี
ฉลาด
ทุกอย่างเขา
วันที่มาเจอเขาอะกระเทยนั่งเรียงโต๊ะอย่างเงี้ยแล้วก็มองเขาเงี้ยก็ เอาเหอะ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 ขอร้องคนนี้ขอให้เอาเหอะ
ใช่ คือทุกคนที่อยู่รอบตัวพี่หอมมาก่อนนะคือฟามาเจอพี่หอมเวอร์ชันนี้แล้วเวอร์ชันนี้เป็นพี่หอมที่น่ารักทุกอย่างแล้วแต่อย่างพี่เนยนมอะค่ะเขาก็จะบอกว่าฟารู้ไหมว่าผู้ชายคนนี้ทำให้พี่หอมอะเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิม
เพราะแต่ก่อนเป็น
ใช่เราตลอดเวลาเลยใช่ค่ะพี่หอมน่ารักมากแบบจากคนเนี้ย
คือได้จากเขามาได้จากเขามา เขาน่ารัก
ก็คือจริงๆก็คือถ้าเป็นแฟนเก่าก็เป็นเพื่อนได้
เป็นเพื่อนได้
เพราะว่ายายแท็กก็ถามมาว่าเขาไม่ได้เจอเธอเลย
คุณแท็กก็เกือบ10 ปีที่ไม่ได้เจอ
แม่คือมาเฟียในวงการที่บล็อกให้ไม่ให้ยายแท็กมาเจอฉันจริงหรือไม่
จริงหรือไม่
หอมไม่ได้บล็อกแต่ทีมงานน่ะบล็อกทีมงานก็คือโอเคพี่หอมแบบเราเข้าใจสถานการณ์นะไม่ต้องห่วงนะยังไงเราจะ save พิธีกรเขาก็จะเลี่ยงให้ไม่ได้มาเจอกันอยู่แล้ว
แต่ทุกวันนี้ก็เจอกันได้
แต่ทุกวัน
เจอกันได้แต่ไม่เคยเจอ
ทำไมไม่เคยเจอวะเราเคยมีความคิดป่ะว่าอยากชวนเขาออกมาออกรายการเราเราไปออกรายการเขาอะไรอย่างเงี้ย
เพราะมันนานแล้วอะ
มีเขาก็มีติดต่อมาของฝั่งเขาอะ
มี ที่จะดีลงานมีอะไรอย่างเงี้ยใช่
หรอ
คุยกันได้เจอหน้าก็คุยได้แหละปกติเป็นคนที่ใส่เหมือนกันแบบกดง่ายหายเร็วตอนนั้นมันเป็นช่วงวัยรุ่นของเราที่เราก็ซัดกันแบบคนละหมัดอะเหมือนขึ้น
อืม
Ten Fight Ten อะไอสัตว์มึงมาดิอะไรเงี้ย
อ่า
ช่วงวัยรุ่นไง
มัน คน คนมันเหมือนกัน
ตะกี้เขาก็ยอมรับนะว่าสมัยนั้นเขาก็ใจร้อนทั้งคู่อะไรเงี้ย
ทั้งคู่ใจร้อน
แล้วตอนนั้นไม่เชียร์ให้พี่หอมมีแฟน
ไม่บอกงี้ก่อนเมื่อก่อนเนี่ยพี่หอมเป็นคนที่รู้สึกว่ามีความต้องการความรักต้องการคนรักแต่ช่วงหลังมาเหมือนอยู่ๆก็มาพูดกับฟ้าว่ามึงกูมีความสุขกับการอยู่คนเดียวแล้วว่ะ
แต่อยากมีไหม
เหมือนตอนนี้ไม่อยากเข้ายาก
แล้วถ้าเกิดมันมีใครมาจีบอ่ะแม่
ก็ต้องผ่านแบบมากๆอ่ะหนึ่งต้องมีตังก่อนเพราะว่าถ้าเกิดผู้ชายคนนี้ทำเจ็บกูก็อยากร้องไห้ในรถเบนซ์ แต่ก่อนถ้าเราคบถ้าผู้ชายยังไม่มีตังค์เนี่ยเขายังไม่มีอำนาจในการเลือกผู้หญิงเยอะแยะผู้หญิงมันจะยังไม่เข้าหาถูกไหมฉะนั้นวันนี้กูเลยต้องการใครสักคนที่มีพร้อมมาอยู่แล้วอ่ะเราถามตัวมึงเองเลยในขณะที่มึงมีอำนาจในการเลือกใครก็ได้เนี่ยมึงยังเลือกต้นหอมอยู่ไหมถ้าเขายังเลือกต้นหอมแปลว่าเขาเลือกที่ต้นหอมแปลว่าตอนนี้ก็อุ่นใจแล้วสุ่มเสี่ยงน้อยอย่างนี้ดีกว่า
หน้าตาไม่เกี่ยวได้หมด
เกี่ยวสิกูก็เลือกได้ไม่ใช่เขาเลือกอย่างเดียว
เพราะว่าเพื่อนชอบล้อถ้าเกิดผัวไม่ดีเดี๋ยวโดนล้อแน่ๆ
แล้วพี่เคยคิดว่าจะเอาแบบพวกในบาร์โฮสมาเป็นเอาออกมาเลยไหม
อ๋อเลี้ยงน้องอะไรเงี้ยหรอเลี้ยงตัวเองยังไม่ได้เลยจะเอาปัญญาให้ไหนเลี้ยงน้อง
เราเคยเจอแบบคนที่เขาแบบให้ลาออกมาเลี้ยงเลยป่ะ
คือฟามีเพื่อนคนหนึ่งชื่อปูเป้เป็นช่างแต่งหน้าเป็นผู้หญิงแล้วชีเคยพูดว่าไอ้น้องชายเชียร์หล่อนะฟามึงลองเจอไหมพอเสร็จเขามาทำงานที่เนี่ยแหละค่ะทำได้ไม่ถึงเดือนเขาบอกว่าไม่ได้ทำแล้วนะโดนจ้างออกฟาก็มึงไปทำอะไรผิดเปล่าลูกค้าให้เงิน 700,000 กับที่ดินอีก10 ไร่แล้วก็บอกว่าออกไปเลยไปเป็นแฟนเขา
เบบี้ไปอยู่กับพี่ไหมพี่ให้เดือนละ 15,000
เบบี้
15,000ไม่น่าพอนะครับ
ไอ้เหี้ยเขาอยู่นี่ได้วันละเป็นแสนค่ะ
ใครจะมาอยู่
แม่เรียกมากสุดเคยเรียกมากสุดกี่คน
ฉันเรียกคนเดียวอยู่แล้วแต่
พี่เวลาไปพี่เฟิร์นวันนั้นที่พาไปหา
อีเฟิร์นอะเรียกหลายคน
ไปโรงเรียนชายล้วนแล้วเข้าไป
อีเฟิร์นอะเขามีน้องๆเยอะเข้าใจไหม
คำว่าน้องของพี่เฟิร์นคือไม่ใช่ชู้สาวนะคะ
เดินเล่นในร้านอะ
แล้วสงสารอะก็เอามาเต้นๆกับ
มานั่งเล่นนั่งเล่น
เอามาจอย
เสริมบารมีโต๊ะเสริมบารมีโต๊ะ
แล้วการเที่ยวโฮสอะมันกินเหล้าเยอะมากเพราะมันเล่นเกมกันเยอะมาก
ไม่กินหรอ
ไม่กิน
เขาจะกินแบบว่าเพียวไปเลย
แล้วเขาไม่ดื่ม
แล้วเขาไม่ดื่มทำไงวะ
กูให้เด็กดื่ม
ไหมเข็มทิศชีวิต คือเข็มทิศชีวิตเขา
แต่ถ้าไม่กูดื่มได้ก็คือเก่ง
The best พี่หอมเป็นคนที่เขาจะมีเลเวลอะค็อกเทลหวานๆอะเริ่มจากนั้นได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ตอนที่เขากินเบียร์มึงคือผัวพี่หอมได้เลย พี่หอมอะเขาเกลียดการกินเบียร์มากแต่ถ้าผู้ชายคนนั้นอะมึงเจ๋งพออะยายหอมเคยนั่งกินเบียร์ถึง 10 โมงเช้ามันแล้ว
ไม่เนี่ย
นี้เลย
จากคนที่ไม่ชอบเบียร์
เขาไม่ใช่เด็กโฮส
แต่ไม่ใช่บาร์โฮสแต่ความหมายถึงว่าพี่หอมเขาคืออะไรนะนางสาวไม่จำกัดนามสกุลใช่ไหม
ใช่
อันนี้ฝากบอกนักข่าวทุกคนนะคะอยากรู้ว่าช่วงนั้นเนี่ยพี่หอมคบกับใครดูที่ไลฟ์สไตล์ถ้ามันคบกับแรปเปอร์ช่วงนั้นน่ะมันจะเริ่มใส่แบบ
เสื้อตัวใหญ่
พี่หอมเป็นคนที่อยู่กับฟ้าและเป็นคนพูดเสมอเลยว่าฟ้าชีวิตเราไม่จำเป็นต้องมีแบรนด์เนมเราซื้อยูเนียนมอลก็ได้อยู่ๆวันหนึ่งหลุยส์วิตตองใบนั้นก็สวยเหมือนกันเนาะเมืองเซรีนใบเนี้ยแสนกับแบบคบคนมีเงินช่วงคบเด็กอยู่ๆก็ใส่ระบายระแบ้ ตุ๊กตาบายเลยช่วงหนึ่งคบแนวนักดนตรีเสื้อหนังตอกหมุดยีนร็อกเกอร์สาวพี่หอมเป็นแบบนี้
คบตามไลฟ์สไตล์ตามผัว ช่วงนี้เขาจะเป็นให้ได้เลยกุลนาบัวคำศรีเขาชอบเขาจะเป็นให้ได
อ๋อ YouTube YouTube YouTube
้ เขาชอบทำไมแม่ไปพวกสังคมสังแคมอะไรกันเยอะแยะ
ชอบใส่ dark จริงๆหอมเป็นคนที่มี character หลายอย่างในตัวเองเราเติบโตมาจากสังคม dark dark ด้วยสังคมอโคจรแล้วเรารู้ว่าไอ้สังคมนี้หลายคนไม่รู้จักเราอยากถ่ายทอดไอ้มุมพวกนี้ให้คนได้เห็นผ่านทาง
ครับ
YouTube
ประเด็นคือของเขาอะล้านวิวอะล้านแบบหลายล้านเงี้ยทุกคลิปเลยอะจนแบบบางทีฟาไปนวดอะเด็กอะนวดไปนวดแล้วพูดว่ารู้จักพี่ต้นหอมใช่ไหมครับผมอยากเจอพี่เขามากเลยครับ
อ๋อเขาอยากคุ
เขาอยาก
คนที่เขาอยาก
ย
ใช
จะแบบ
เขาอยาก่คุยเขาอยากระบ
มีโอกาส
ไปเป็นไอดอลว่าเขา
ายอยากคุย
หลายๆคนเขาอยากจะคุยกับพี่หอมไปเลยอะค่ะใช่
อยากให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ได้แบบ
คุย
คือ
แย่
พี่หอมคือคนที่ทำให้ไฟไปถึงสังคมของเขาไฟไปถึงอาชีพการงานของเขาซึ่งทุกคนอยากได้รับการแบบมองเห็นบ้างอะ
ส่วนมากนะคะเวลาที่ไปสัมภาษณ์เขาว่าก็จะถามเลยว่าอยากตีทะเบียนไหมอยากขึ้นทะเบียนไหมทุกคนอยากขึ้น
ทำอยากให้มันถูกกฎหมาย
เขาก็ต้องการได้รับการคุ้มครองเหมือนกันบางทีการเขายืนอ่ะเขาไม่ได้ระวังแขกเดียวนะเขาระวังโจรด้วยเขาถูกปล้นแต่พอปล้นแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะแจ้งความได้
จริง
อ๋อเพราะว่าอาชีพ
เพราะด้วยอาชีพเขามันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วอะแล้วเราก็เลิกตอแหลซะทีว่าบ้านเราไม่มีมันมี
มึงมันมี
แล้วบ้านเราคือดังเรื่องอะไรฝรั่งพูดอะหอมไปเยอรมันอะหอมถามฝรั่งว่าพูดไทยได้ไหมพูดได้เดี๋ยวพูดสิอีก
เชี่ย
แล้วเขาพูดถูก
เขาด่าแม่หรือเปล่า
แล้วเขาพูดถูกด้วย
ถูก
เขาบอก
แทนที่จะผลักดันไปเลยเนาะแม่เนาะให้
ใช่
เนาะ
ไป
เป็นแบบ
ก็ผลักดันไปเลยเป็น
เลย
night life เลยอะไรเงี้ย
จริงจริงมันแล้วแม่เคยเจอมือมืดมาแบบว่าอย่ามา
มาขัดขากูนะอย่าให้รู้นะ
ก่อนที่ทำเราก็รู้อยู่แล้วว่าเรากำลังแตะเรื่องอะไรคือบางเรื่องอ่ะเราไม่ได้ไปคุยเยอะมากมีบางเทปที่หอมไม่ได้ออกก็คือหอมไปถ่ายอาบอบนวดทุกซอกทุกมุมอ่ะอย่างเงี้ยออกไปอ่ะน่าจะแตะเหยียบตีนใครแล้วล่ะ
โดนอยู่
100%
ผู้ใหญ่ก็จะขอไว้ว่าไม่ออกดีกว่าแต่จริงถ่ายเรียบร้อยแล้ว
แล้ว
อ่อนไม่ได้เพราะอะไรวะ
มันออนไม่ได้เพราะกฎหมายอาบอบนวดเนี่ยมันผิดกฎหมายตึกที่ทำอาบอบนวดได้ต้องเป็นตึกสมัยก่อนที่ถูกตีทะเบียนขึ้นจริงๆว่านี่คืออาบอบนวดสมมติคุณทำตึกนี้ได้รับอนุญาตนานมากให้เป็นอาบอบ
อ๋อ
ใช่
นวดนานมากใช่ไหมโอเคตึกนี้นะแต่หลังตึกที่ต่อเติมอ่ะนั่นไม่ได้รับอนุญาตนะเข้าใจปะ
มันจะมีแบบนิดๆหน่อยๆแอบ
มันจะมี มันไม่ใช่ถูกกฎหมาย 100% แล้วอาบอบนวดเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้มาเพื่อนวด
แล้วเราจะได้เห็นไหมอ่ะผมด้วยอยากเห็นแล้วเนี่ยพอแม่พูดอ่ะ
ก็มันเป็นคลิปที่ไม่ได้ออนไงแต่ถ่ายไปแล้วล่ะแต่ว่ามันคงไม่ได้ออน
ใช่
ติดตามดูเผื่อมีช่องทางอื่น
อ่ะก็ติดตาม
จบแล้วเหรอกำลังสนุกเลยอ่ะผมเปิดโลกมากมากเลยอ่ะ
สอง
โอเคครับสองคนนี้นะจริงๆแล้วผมคิดว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างที่มาคลิกกันนะทำให้ได้เจอกันแล้วเขาก็พากันชูไปในสิ่งที่ดี
คือมันมีน้อยแต่มันมีนะเพื่อนพี่หอมเอาจริงๆนะตั้งแต่รู้จักยายหอมมาก็มีอยู่แค่นี้จริงๆนะ
วนๆใช่อะ
จริงๆหอมอ่ะเป็นคนที่มี connection ในวงการเยอะมากเลยนะแต่ผู้หญิงน้อยมากแต่เมื่อไหร่ก็ตามขอความช่วยเหลือใครหลายคนอ่ะ
จริง
ทุกคนพร้อมยื่นมือเนาะ
ก็ทุกคนให้ช่วยหมดเลย
ได้หมดเลยซึ่งวันแต่งงานเนี่ยสั่งไว้แล้วนะทำยังไงก็ได้ให้ทุกคนรู้หมดยกเว้นเจ้าสาวมึงชวนคนในวงการมึงชวนใครมึงจัดงานจัดไปเลยยกเว้นกูอย่าให้กูรู้ว่านี่คือวันแต่งงานกูไปถึงให้กูสวมชุดแต่งงานแล้วแต่งเลย
ใช่
ทำไม
พี่หอม
เป็นคนไม่อยาก
อ่ะ
กูเป็นคนที่เป็นพิธีกรงานแต่งบ่อยมากแล้วกูเห็นความวุ่นวายเจ้าสาวเจ้าบ่าวมันไม่ได้พร้อมนะเข้าใจป่ะ
รู้เยอะหรอ มันเหนื่อยมันเหนื่อยว่ะมัน
เฮ้ยมันควรเป็นวันที่มีความสุขของเจ้าบ่าวเจ้าสาว
จริง แต่มันไม่มีใครมีความสุข
ไม่เคยมี
ไม่ต้องให้
เลย
ใครมีความสุขเลยใช่
กูไปแตกกับงานเลยนะ
จัดให้กูไปเลยกูอยากสนุกวันนั้นน่ะ
จริง
อันนี้คือสั่งเสียแล้วว่าก่อน
นี้
ใช่
ตายก็ขอให้ได้อันนี้
แต่งงานอย่างเดียววันนี้ขอบคุณมากๆพี่ต้นหอมพี่ฟาโรห์นะ
ได้
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ครับ
นะครับ
คะ
ขอบคุณครับพี่ปอยค่ะ
และที่สำคัญขอบคุณเด็กๆ
มาเลย
เชิญค่ะเชิญค่ะขอบคุณมากๆนะครับแอสการ์ดแบงคอกนะครับบาร์โฮสอันดับหนึ่งของประเทศไทยด้วยนะครับ
ฉันชอบแฮชแท็กเขานะ
คืออะไรแอสการ์ดมันคือดินแดนแห่งเทพ
ใครอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวกันได้นะคะ
ครับผม
ไปวันนี้
ล่าสุดไปละหนูมีร้านประจำอยู่ร้านหนึ่งร้านหนึ่งเลือกมาเลยค่ะคนไหนก็ได้เขาเลือกคนหนึ่งมาเขาบอกคนนี้เป็นคนลาวเดินเข้ามาปุ๊บทรงฟ้าเลยล่ะรู้เลยว่าตำส้มตำอร่อยอ่ะ ทรงนี้เลยอ่ะหนวดแค่ นี่คือผัวหนูรักเขามากเอาเรามาวางบนหน้าตักแล้วก็เริ่มล้วงเอามือล้วงเข้ามาล้วงล้วงไซคอล้วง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 สักแป๊บหนึ่งเอามือมาจับเป้าเราจังหวะนั้นเพลงดับพอดีมันจบเพลงพอดีแล้วมันก็จับปุ๊บมันพูดว่ากูบัว
ไม่เห็นภาพเบบี้ทำ
ดู คุยจบยัง ให้เขาคุยก่อนให้จบก่อนนะครับคุยจบแล้วนะ ดูจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับในช่อง One Playground ได้ตรงนี้เลยนะครับ หรือว่าอยากจะดูคลิปอื่นนะครับ กดได้ตรงนี้เลยนะครับ มึงไม่พูดอะไรเลยอ่ะสองเทปแล้วอ่ะ
มึงอะขยันพูดมาก
ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ